สวัสดีค่ะ วันนี้บิ๊กจะมาพูดถึงการสมัครสมาชิกอะโตมี่สำหรับคนไทยค่ะ การที่เราจะเป็นสมาชิกกับอะโตมี่เพื่อซื้อสินค้าของอะโตมี่ได้ในราคาสมาชิกนะคะ เราสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อะโทมี่ ดอท คอม สแลช ที เอช ค่ะ จากนั้นกดสมัครสมาชิกค่ะ แล้วก็ล็อกอินด้วย username และ password ของคนที่แนะนำท่านนะคะ จากนั้นกดใช่ค่ะ อ่านเงื่อนไขแล้วยืนยันได้เลยค่ะ โดยผู้สมัครจะต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรส สมัครได้รหัสเดียวนะคะ เมื่อกดยืนยันแล้วกรอกรายละเอียดส่วนตัวของเราได้เลยค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วจะเข้าสู่หน้านี้ค่ะ ซึ่งเราต้องใส่รหัสผู้แนะนำของเราค่ะ ถ้าผู้ที่แนะนำเรามีคนอยู่ทางซ้ายของเขาแล้ว เราจะไปอยู่ทางขวาของเขานะคะ ก่อนที่จะสมัครควรปรึกษาผู้แนะนำค่ะ หรือปรึกษาบีได้นะคะ จากนั้นเราก็จะได้รหัสสมาชิกของเรานะคะ ใครทำไม่เป็นสอบถามบีและทีมงานได้ค่ะ สามารถสอนให้ทีละขั้นตอนค่ะ เมื่อเราได้รับรหัสแล้วนะคะ เรายังต้องทำการยืนยันค่ะ โดยการโหลดใบสมัครนี้นะคะ หรือขอได้จากทีมงานบีค่ะ จากนั้นกรอกรายละเอียดด้วยตัวเองนะคะ วางบัตรประชาชนลงในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นถ่ายรูปแล้วโหลดขึ้นตามลิงก์นี้เลยค่ะ บัตรประชาชนที่วางลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะต้องเป็นตัวจริงค่ะ วางด้านเดียวนะคะ คือด้านหน้าค่ะ จากนั้นเซ็นชื่อลงวันที่แล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ ที่ลิงก์ตามที่ให้ไว้ค่ะ จากนั้นรอการอนุมัติจากบริษัทนะคะ เมื่อรหัสอนุมัติแล้ว เราจะสามารถใช้รหัสนี้ล็อกอินเข้าสู่ระบบได้ค่ะ แต่ถ้าหากท่านได้รหัสแล้ว และไม่ทำการยืนยันในขั้นตอนที่สอง ภายในเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่ท่านได้รหัสสมาชิก ชื่อของท่านจะถูกตัดค่ะ ออกจากระบบของการเป็นสมาชิก กับ Atomy นะคะ